พี่จ๋าเมื่อกี้เหมือนพี่ถามตัวนู้นน่ะ
อ่าครับ
ทำไมไม่เอาตัวนู้น
ตังค์ไม่พอ
อ๋อตังค์ไม่พอ
ครับ
จริงๆคืออยากได้ตัวนู้นใช่ไหม
อ่าครับ
มันดูแข็งแรงกว่า
อ่าแข็งแรงกว่า
ใช่ไหมมันเป็น เค บี ห้า ออโต้เนาะแล้วก็ตัวใหญ่กว่า
ครับ ครับ
เลยเอาตัวเนี้ยเพราะว่าราคาเบาหน่อย
อ่า
ก็คือไฟแรงแรงกว่าเตาบ้านทั่วไปเดี๋ยว
ครับ
test เตาให้ ตัวนี้เป็นงานสแตนเลสพี่เคยเห็นตัวนี้มาก่อนไหม
ไม่เคย
เอาขายดี ถอดทำความสะอาดได้เลยทำมันสกปรกจ้ะ แล้วก็พวกขาตั้งหม้อเนี่ยคงไม่ได้ซื้ออะไรเพราะว่ามันแข็งแรง
โอ้แรง
เป็นไง
อ่าแรงครับ
เป็นไงไฟไม่เป็นสองรองไอ้นู่นนะเนี่ยคือตัวเนี้ยคนจะนิยมแล้วก็ตัวเนี้ยเป็น
อ่า
new collection หมายถึงว่า ตัวเก่าอ่ะมันจะเป็นลูกบิดสีแดงเนาะแต่ว่ารุ่นใหม่ มันจะเป็นลูกบิดสีเนี้ย
อ่าครับ
คือทำออกมาแล้วก็ระบบ spark คือปรับปรุงมาดีกว่าเดิมเห็นไหมชอบไหมไฟ
ครับครับครับ
เนี่ยพี่ดูไฟ
อ่าแรงดีครับ
อ่าเนี่ยแล้วไม่มีแบบรีเบาแล้วหม้อดำไม่มีเลยเนาะเอาพี่ลองจุดเองเป็นยังไง
ครับ
อ่าเป็นไงเอารีเร่งเอาเลย ชอบไหมแบบเนี้ย ถูกใจเลย
อ่าครับมีบังลมไหมครับอ่า
อย่างเงี้ย ถ้าเป็นรุ่นอื่นมันจะใหญ่ไปมันจะดูเทอะทะเนาะอันนี้เราสามารถวางงี้ก็ได้หรือพี่จะวางค่อม
ครับผม
ก็ได้มันจะเลยนิดนึงแต่ว่าหนูว่าวางอย่างเงี้ยดีกว่า
อ่าเก็บไว้นี่หว่า
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ครับผม